สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการตีคอร์ดกีตาร์ด้วยรูปแบบด้วยวิธีหนึ่งนะฮะที่อาจจะผมเชื่อว่าอาจจะมีบางคนนะครับที่ไม่เคยฝึกไม่เคยลอง หรืออาจจะเคยฝึกเคยลองแล้วแต่อาจจะเป็นในช่วงการเล่นในช่วงแรกๆในการฝึกหัดใหม่ๆจากนั้นก็ลืมมันไป นั่นก็คือการตีคอร์ดแบบดีดลงอย่างเดียวนะครับ สำหรับคนที่หัดใหม่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งผมเองผมยังจำได้ในตอนที่เรารู้จักคอร์ดแรกในชีวิต ซึ่งในตอนนั้นของผมเป็นคอร์ด E minor คอร์ด G เนี่ยเราก็จะฝึกอยู่ประมาณนี้ ลง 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 ลงดีดอย่างเดียวนะฮะ อาจจะดีด4ครั้งบ้าง2ครั้งบ้าง8ครั้งบ้างอะไรวนอย่างเงี้ย นะครับวนอย่างเงี้ย แต่วิธีที่ผมจะมาทำให้ทุกคนได้ดูในวันนี้มันเรียกว่าน่าสนใจกว่านะครับแม้ว่าจะเป็นการดีดแบบดีดลงอย่างเดียวก็ตามซึ่งผมจะยกตัวอย่างในเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเองผมแต่งไม่นานนะเพลงนี้บางท่านอาจจะพอ เคยได้ยินผมเล่นอยู่บ้างนะครับชื่อเพลงฝนตกที่เมืองใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมจะ sample ให้ดูสัก 2-3 ท่อนก่อน ทุกคนโฟกัสไปที่มือขวาของผมนะครับในการดีดลงเนี่ยผมจะดีดลงอย่างเดียวเลยนะฮะไม่มีสะบัดขึ้นนะครับ ฝนตก ที่ในเมืองใหญ่ แต่หัวใจคิดถึงบ้านนา เบื่อชีวิต ที่ในเมืองฟ้า เมื่อไรนาจะได้กลับบ้านเรา ฝนตก เมื่อวันก่อนเก่า แต่ไม่เหงาเหมือนอย่างวันนี้ มีชีวิตบนความพอเพียง ไม่ต้องเสี่ยงกับอะไรมากมาย เป็นไงฮะ มันอาจจะฟังดูเรียกว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนการขี้เกียจเล่น เล่นแบบไม่ตั้งใจเล่นใช่ฮะ feel มันจะอารมณ์เหมือนอาจจะเหมาะกับเพลงช้าๆที่จังหวะเนิบๆ เพลงที่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าซีเรียสที่จะต้องเน้นที่จะต้องกระแทกอารมณ์ที่จะต้องแบบว่า เป็นเพลงแบบความรุนแรงความอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นเพลงแนวชิลๆเฉยๆไปนะฮะ วิธีการดีดก็คือ1ห้องเต็มนะครับที่ผมเล่นเนี่ย1คอร์ดนะครับในที่นี้ก็คือคอร์ดละ1ห้องเต็มเนี่ย ผมจะดีด5ครั้ง ดีดลง5ครั้งแต่ เสน่ห์ของมันจุดเด่นของมันก็คือมันจะไม่ได้ดีดแบบว่าลงใน ช่องระยะห่างที่มันสม่ำเสมอกันนะครับในแต่ละครั้งที่ดีดลงไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ลงลงลง ลงลงอย่างนี้ ลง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  ลง ลงลง ลงลง 1 2 3 4 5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 อย่างนี้ทุกคนลองจับคอร์ดตามผมก็ได้เอาเป็นคอร์ดไหนดีล่ะ คอร์ดตามที่ผมเล่นแล้วกันนะครับคอร์ด E กับคอร์ด A นะฮะดีดสลับไปสลับมาอย่างนี้คอร์ดละ1ห้องเต็ม1ห้องเต็มจะมีการดีด5ครั้งก็คือลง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  ตามนี้นะครับ อ่ะ3 4ลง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  ลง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 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ฝนตก ที่ในเมืองใหญ่ แต่หัวใจ คิดถึงบ้านนา ประมาณนี้นะครับ บางท่านสงสัยว่าเอ้าแล้วจะเอาไปใช้กับเพลงอะไรบ้างทำไมไม่ยกตัวอย่างเพลงที่คนรู้จักหน่อย ผมให้เป็นการบ้านแล้วกันนะฮะก็คือคุณไปฝึกแบบนี้เนี่ยแต่ผมย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่สไตล์การดีดการตีคอร์ด ในช่วงแรกที่มือใหม่ควรจะหัดอย่างน้อยคุณจะต้องผ่าน step ของ แบบนี้มาได้บ้างแล้วนะครับไม่ใช่ว่าจับกีตาร์มายังตีจังหวะตีอะไรไม่เป็นแล้วจะมาเอาจังหวะนี้ไปหัดเป็นจังหวะ basic ครั้งแรกที่หัดเลย ผมก็ไม่แนะนำนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ตีคอร์ดในรูปแบบเดิมๆรูปแบบเก่าๆนะครับหรือว่าอาจจะตีคอร์ดหลายรูปแบบแล้วละแต่อยากจะได้ความแตกต่างวิธีการเล่นของมือขวาที่มันแตกต่างเนี่ยดังนั้นวิธีนี้ก็น่าจะเป็นความแปลกใหม่ที่ทุกคนสามารถเอาไปทำได้นะครับผมลืมบอกไปข้อหนึ่งนะครับก็คือในการเล่น5ครั้งเนี่ย นอกจากระยะความห่างนะครับในการดีดแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะเป็น dynamic ด้วยนะฮะในตอนแรกอาจจะดีดแรงก็ได้ แล้วก็1 2 3ไอ้คำว่า2เนี่ยอาจจะดีดเบาๆก็ได้1 2 3 4 4 2กับ4อาจจะดีดเบาๆก็ได้ แต่1เนี่ยอาจจะดีดแรงกว่าเพื่อนหน่อยนะฮะครั้งแรกปุ๊บ1แล้วก็ดีดเบา2 3แล้วก็ จังหวะที่4ก็เบาๆจังหวะที่5ก็ไปอย่างนี้1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้จะเพิ่ม dynamic เข้าไปจะทำให้ เห็นความต่างชัดเจนนะครับทำให้มองดูว่าเอ๊ะทำไมตีคอร์ดลาก pick ลงอย่างเดียวโดยไม่ได้สะบัดขึ้นเนี่ยมันถึงได้ sound ที่ มันน่าสนใจแล้วก็ไม่ธรรมดานั่นก็เพราะว่าเรื่องของ dynamic เรื่องของ การทิ้งช่วงนะครับใน5ครั้งที่ตี pick ลงไปเนี่ยมันทิ้งช่วงได้ เรียกว่ามันจะสั้นยาวไม่เท่ากันไม่เหมือนกับตอนแรกตอนแรกอาจจะเป็น1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้มันเป็น basic จ๋าเกินไปแต่ที่นี่อันนี้ไม่ใช่นะครับย้ำนะว่าไม่ใช่โอเคครับลองไปฝึกกันดู